ตอนนี้มีเรื่องบางระจันครับ ก็กำลังจะ on air แล้วเนาะก็เร็วๆนี้แหละ เชิญพี่ๆทุกคนด้วยไปรอบรอบ press สิบหก ธันวาคมนี้ แล้วก็เข้าฉาย สิบสอง มกราคมครับ แน่นอนครับ บางระจันก็มีหนังเทิดพระเกียรติครับ เล่นกับพี่ขวัญอุสามณีครับ เป็นเรื่องแรกเลยจั่วหัวเลยของพี่ออสบัณฑิตครับในม่านหมอกครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ เปิดชมวันที่เข้าฉายวันที่ หก ธันวาครับ รับชมได้ฟรีครับ ใช่ครับ เดี๋ยววันนี้เสร็จก็ต้องไปลงเสียง Love Is อีก Love Is นี่ได้คิว on air แน่นอนแล้ว เอ้ยคิวฉายทางภาพยนตร์ เอ่อกุมภาครับ กุมภา ตอนนี้ยังเจ็ดวันอยู่เลยครับ ครับ
ปีหน้าก็คือได้เห็นหน้าเต้ยตลอดทั้งปีแน่นอน
ใช่ครับ เบื่อกันไปข้างแล้วครับคราวเนี้ย เจ็ดวันเลยครับ อยู่กับม้าเยอะกว่าอยู่กับสาวอีกครับ
ไม่มีเวลาให้กับเรื่องหัวใจบ้างเลยเหรอคะเต้ย
คือพอเราทำงานไปเยอะๆ มันก็ไม่มีเวลาคิดเรื่องนี้ครับ ก็มีบ้างครับ แต่ก็คุยกับแม่ครับ แม่ไงครับ เป็นสาว แม่ยังสาวอยู่เลย คนยังทักว่าเป็นพี่สาวผมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่า งั้นก็คิดว่าแม่เป็นแฟนผมแล้วกัน ครับ ยืมยืมพ่อควงก่อน